สวัสดีครับกับ อี พี ห้า กับชนินทรฟาร์มนะครับ ตอนนี้ก็ได้นำฟางนะครับ ใส่ก้นบ่อนะครับผม ใส่ก้นบ่อ ถังซีเมนต์นะครับ แล้วก็เตรียมเนี่ยครับรังไข่ชุบน้ำนะครับผม แช่น้ำเลยนะครับ ก็จะมาวางอีกทีนะครับ ก่อนที่จะเอานี่นะครับ ใส่ไปเลยครับผม ไม่ลองไม่รู้ครับ เราก็ต้องลองนะครับผม ทุกอย่างมันต้องทดสอบนะครับ นี่ครับ อืมครับ เออ ใส่ใส่ใส่นี่ครับ ก็มีเจมคอยช่วยนะครับ เอ้ย จอร์จ จอร์จเขาไม่เจม ชื่อจอร์จนะครับ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นจอร์จนะครับผม <laughs> นะครับ นี่เมื่อกี้ก็ อันนี้ก็คัดออกมาพอประมาณนะครับ ผมก็แค่ลองลองดูเฉยๆนะครับ อันนี้ก็ขี้ไส้เดือนนะครับ มันชื้นนะครับ ก็เลยแค่ลองลองทำดูเฉยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้มันเต็มรูปแบบครับ ตอนนี้แค่แค่ศึกษาศึกษาก่อนครับเนี่ยครับ ความจริงก็ ความจริงก็ไม่ต้องมาแช่ขนาดนี้ก็ได้นะครับ แค่พอประมาณแล้วก็เอาไปใส่เลยนะครับ ใส่ใน bedding เลยครับ วางข้างบนนะครับ เขาก็จะขึ้นมากินเองนะครับ แต่นี้ผมจะเอาใส่ข้างล่างลองดูนะครับ อันนี้ลองใส่ข้างล่างนะครับ ก็จะทำหลายๆอย่างนะครับ ก็จะใส่ข้างล่างเลย
ฝนมาแล้วพี่
ฮะ
ลมพัดมาฝนจะมาแล้ว
อืม
ฝนตกนิดเดียว
มาเป็นละ
ตกเยอะ
มาเป็นละ
ไม่รู้ตอนคืนมันจะตกไหม
อยู่ อยู่ใต้หลังคาไม่ใช่ปัญหา <laughs> นี่ครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะเอา bedding ใส่นะครับ แล้วก็เอาไส้เดือนลงนะครับ เราก็อยากเห็นลูกเรามีความสุขนะครับ <laughs> ความสุขในการกินนะครับ ให้เขากินให้อิ่มหนำสำราญเลยนะครับผม นี่นะครับก็ใส่ แต่เดี๋ยวก็ จะมี นี่นะครับอีกสี่บ่อนะครับผม ที่ที่ทำไว้นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ก็คงจะ จะ จะอ่า ประมาณว่าแหวกขึ้นครึ่งนึงนะครับ
ตายเป็น
รูปๆฮะ อะไร
บ่นคนเดียว
อ๋อ เดี๋ยวก็คงจะรูปๆขึ้นนะครับผม แล้วก็ เอา รังไข่ใส่ข้างนึงนะครับ ประมาณครึ่งครึ่งนะฮะ ก็จะลองทดสอบดูนะครับ เพราะว่า
มีไหมพี่
ฮะ
ไอ้ปูนี่นะ
นี่ไงบันเตนู่นนู่นนู่น อยู่นั่นจับรังไข่ขึ้นไปงงก่อน แล้วก็เอานี่วาง นี่ครับทำคนเดียวก็ไม่ไหวนะครับ หลังไม่ค่อยโอเค ได้คุณจอร์จ พระเจ้าจอร์จมาช่วยนะครับ <laughs> ได้พระเจ้าจอร์จมาช่วยนะครับเลยเบาแรงมาหน่อยครับ ไม่งั้นเดี้ยงครับจับจับกลางตั้งตั้งที นะครับพระเจ้าจอร์จก็มาช่วยนะครับไม่ได้พระเจ้าจอร์จเดี้ยงครับผม มันก็ พอดีผมทำเป็นเป็นบ่อซีเมนต์นะครับมันก็เลยทำลำบากหน่อยคนเดียวนะครับแต่ถ้า ทำเป็นกะละมังนะครับขึ้นเป็นชั้นๆนะครับไม่ต้องก้มอย่างนั้นก็ จะโอเคกว่านะครับพอดีอันนี้เราแค่ ทำบ่อเพื่อขยายพันธุ์นะครับขยายตัวให้เยอะๆนะครับผม ก็เลยประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็พอดีเช่าบ้านแม่คำใสอยู่ก็ น้องๆเขาอยู่นี่ก็เลย ได้พึ่งพาอาศัยกันนะครับ ได้ขยายไปในตัว เดี๋ยวฟาร์มจริงๆก็จงจะคงจะเป็นบุรีรัมย์นะครับนะ สมบูรณ์แบบเลยก็คงจะเป็นบุรีรัมย์นะครับ เพราะว่าพอดี แม่ก็ให้ที่แปดไร่นะครับก็จะไปทำที่นี่แบบเต็มรูปแบบนะครับจะทำ เป็นฟาร์มไส้เดือนแล้วก็ผลิต ผลิตอ่าปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ย ดินผสมนะครับ อ่า จะผลิตดินผสมนะครับขายด้วยนะครับนะฮะ ก็เห็นอยู่ในช่อง YouTube ก็ ของเอ่อ ชัยภูมินะฮะ ฟาร์มชัยภูมินะครับเห็นเขาทำอยู่นะครับผม ก็คือมีความคิดเหมือนเขานะครับ แล้วพอดีเปิดไปเจอด้วยกันพอดีเออเป็นแรงจูงใจเลยนะครับว่า มันน่าจะโอเคนะครับกับชีวิตเรานะครับยามแก่เฒ่านะฮะ ก็อยู่แบบเมาะๆแมะๆนะครับผมอยู่กับบ้าน แล้วก็สร้างอะไรสร้างงานให้กับชุมชนนะครับ ก็คุยกับผู้ใหญ่บ้าน กับผู้ช่วยไว้นะครับว่า เราจะเอางานไปลงแล้วก็ ให้คนเฒ่าคนแก่นะครับ แล้วก็คนที่ไม่มีงานทำนะครับ เข้ามาสร้างงานนะครับ เพื่อให้เกิดเม็ดเงินเกิดขึ้นในหมู่บ้านนะครับ นะ ก็ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองอย่างเดียวนะครับ ทำเพื่อคนอื่นนะครับ เพื่อให้สังคมมันอยู่ได้นะครับ แล้วก็มีกินมีใช้พอกินพอใช้กันไปนะครับนะฮะไม่ได้หวังร่ำหวังรวยเลยนักหนานะครับ เราอยู่กันอีกไม่นานก็คงจากโลกนี้ไปนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าทำไว้นะครับ ให้คนชุดรุ่นหลัง ให้เขานึกถึงเรานะครับว่าเฮ้ยเราสร้างความดีเราไว้บ้างนะครับ ทำอะไรให้เขามีชีวิตอยู่รอด ทำอะไรให้เขามีกินอยู่ได้นะครับนะ ก็อยากจะทำสิ่งนี้ไว้นะครับผม ส่วนตัวนะครับ ในส่วนตัวเลยที่คิดไว้นะครับ แล้วก็คุยกับแฟนมันนะครับ ว่าก็อยากจะทำโครงการแบบนี้นะครับนะฮะ ตอนนี้ก็รอแฟนกลับมาจากอังกฤษนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาทำกันที่บุรีรัมย์อีกทีนะครับ ไหวไหมพระเจ้าจอร์จ
ไหว
รู้สึกว่าพระเจ้าจอร์จจะยืนหอบนะครับ <laughs> น้ำตาลหมดเปล่าจอร์จ
ยังมีแบตเตอรี่เหลือเยอะ
จะไปดึงนึกขึ้นมาก่อนไหม
เอาขึ้นมาก่อน
ไป นี่ครับไม่ได้ไม่ได้พระเจ้าจอร์จนี่ผมก็เดี้ยงนะครับ เพราะว่ามัน มันเยอะครับ ดีแช่ bedding ไม่แปลกกระสอบนะครับ เดี๋ยวนี้จะให้ลูกๆเขากินกันให้อิ่มหนำสำราญเลยนะครับ มาดึงถอยหลังคู่เนี่ย ดึงเลยดึงเลย อ่ะดึงสองอึ๊บ อ่ะดึงมาดึงมาเลยดึงมาดึงมามาอ่ะจุบอ่ะจุบอ่ะอ่ะดันมานี่ครับ หนักครับหนักหนัก ดันมาดิโอเคตรงนี้นี่เนี่ย
ไหลลงมาไหม
เออ นั่นแหละ เออโอเค นี่นะครับมัน มันเป็นวัตถุนะครับ มันก็มีความหนักเป็นธรรมดา ร่างกายก็ต้องพร้อมนิดนึงนะครับผมนะ ไม่ไหวก็พักก่อนเจมมาเดี๋ยวค่อยทำต่อ ไม่รีบไม่รีบ วันนี้อยู่ทั้งวัน โอเคนะครับ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ติดตาม อี พี ต่อไปของชนินทรฟาร์มนะครับผม ขอบคุณครับ